สิบห้า ประเด็นที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับถั่วเซียน ถั่ววิเศษที่ทำให้แม้แต่มหาเทพหรือเทวดายังแปลกใจ ถั่วเซียนนะครับ ปรากฏขึ้นครั้งแรกในดราก้อนบอลในตอนที่โกคูขึ้นไปฝึกฝนวิชาบนหอคอยคาริน โดยถั่วเซียนที่เราเห็นในดราก้อนบอลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะกลมๆเขียวๆ ก็จะมีสรรพคุณในการรักษาบาดแผลฟื้นฟูพลัง แล้วก็ทำให้อิ่มยาวนานไปกว่าสัปดาห์เลยนะครับ ด้วยคุณประโยชน์ของถั่วเซียนนี้เองทำให้โกคูและพรรคพวกรอดพ้นจากการบาดเจ็บสาหัสรวมถึงการตายจากเหตุการณ์อันเลวร้าย ถั่วเซียนนะครับก็ได้กลายเป็นไอเทมที่สำคัญในไทม์ไลน์ของทรังค์ในอนาคตด้วยเช่นกัน โดยอาจารย์โทริยาม่าก็ได้วางเรื่องไว้ในตอนที่ไม่มีถั่วเซียน ตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าถั่วเซียนเนี่ยสำคัญแค่ไหน แต่น้อยคนนะครับที่จะนึกถึงถั่วเซียน วันนี้ผม Danny จาก Microteller จะมาวิเคราะห์แง่มุมที่น่าสนใจทั้งหมด สิบห้า ประเด็นที่คุณอาจไม่รู้หรือว่าคุณอาจรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับถั่วเซียน แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบห้า ถั่วเซียนทำให้อิ่มยาวนานถึง สิบ วัน เดิมทีนะครับ ถั่วเซียนเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้รักษา แต่ว่ามีเอาไว้ขจัดความหิว ถ้าคุณกินถั่วเซียนแค่เม็ดเดียวจะทำให้คุณอิ่มยาวไปถึง สิบ วัน ฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณจะอิ่มไปถึง สิบ วันเลยทีเดียว โกคูก็เช่นกัน ในตอนที่โกคูได้รับถั่วเซียนครั้งแรก โกคูก็แทบไม่เชื่อเลยว่าแค่ถั่วเม็ดเดียวจะทำให้อิ่มไปถึง สิบ วัน โกคูกินถั่วเข้าไปแค่มื้อเดียว ก็ทำให้โกคูเนี่ยอ้วนขึ้นนิดหน่อยผิดกับยาจิโรเบ้ที่พลาดกินถั่วเซียนไปจำนวนมากทำให้น้ำหนักขึ้นเพียงเสี้ยววินาที แต่ถ้าจะให้คิดตามหลักเหตุผลนะครับ ก็เป็นไปได้เพราะปกตินะครับผู้ชายก็ต้องการแคลอรี่เฉลี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย แคลต่อวัน และแน่นอนนักรบแซดก็จะต้องการมากกว่านั้น เพราะว่าใช้กำลังมากกว่าคนปกติ แต่ถ้าเราพิจารณาตามเหตุผลนี้ ถั่วเหล่านี้ควรมีพลังงานมากกว่า สองหมื่นห้าร้อย แคลอรี่แน่ๆครับสำหรับคีปเอาไว้เป็นเวลา สิบ วันเต็ม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถั่วเซียนจะมีสารอาหารวิตามินอะไรอย่างเงี้ยครับมากมายครบถ้วนขนาดไหน ถึงขนาดช่วยให้อิ่มแล้วก็รักษาบาดแผลรวมถึงฟื้นฟูพลังงานได้อย่างรวดเร็ว อันดับที่ สิบสี่ ในไทม์ไลน์ของทรังโลกอนาคตเมล็ดพันธุ์ถั่วเซียนได้แห้งไปแล้วไทม์ไลน์โลกอนาคตของทรังเนี่ยครับเป็นอะไรที่แย่มากๆเลย ไม่เพียงแต่พวกนักรบแซดเกือบทั้งหมดเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วรวมถึงโกฮังด้วย และทรังก็แทบไม่สามารถต้านทานแล้วก็สู้มนุษย์ดัดแปลงได้เลย พวกเขาก็จะต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดรวมถึงรักษาตัว ทุกครั้งหลังจากการต่อสู้ มีการเปิดเผยว่าถั่วเซียนได้แห้งสนิทและไม่มีการนำมาใช้อีกแล้ว สังเกตได้จากโกฮังสูญเสียแขนไปข้างหนึ่งแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาจากถั่วเซียนอันดับที่ สิบสาม โกคูได้มอบถั่วเซียนให้เซลล์ทำให้เซลล์เคลื่อนไหวได้รวดเร็วขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ดราก้อนบอลและความทรงจำของทุกคนเลยนะครับ เมื่อโกคูมอบถั่วเซียนให้เซลศัตรูที่อันตรายและโค่นยากที่สุดในตอนนั้น เพื่อให้การแข่งขันเซลเกมเป็นไปอย่างยุติธรรม จนกระทั่งพิกโกโรได้เตือนสติโกคูทำให้โกคูเนี่ยตระหนักได้ว่าเขาทำให้โกฮังตกอยู่ในอันตราย แต่โกคูก็ปล่อยให้โกฮังจัดการเซลเพราะคิดว่าโกฮังน่าจะตื่นเต้นกับการต่อสู้เหมือนกับเขา และอีกอย่างก็คือโกฮังจะได้เรียนรู้รูปแบบการต่อสู้ของเซลนั่นเองทำให้เซลอารมณ์เสียเพราะเซลต้องการสู้กับโกคูไม่ใช่โกฮัง อันดับที่ สิบสอง ปลูกถั่วเซียนไม่ทัน ตัวละครในซีรีส์ดราก้อนบอลนะครับ ก็จะใช้ถั่วเซียนกันค่อนข้างมาก แล้วก็สิ้นเปลืองตลอดทั้งเรื่อง จนถึงจุดที่ท่านคาลินจำเป็นจะต้องปลูกถั่วเซียนใหม่ทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง เพราะถั่วเซียนยังเป็นที่ต้องการของนักรบแซดจากการบาดเจ็บในการต่อสู้ โดยในเนื้อเรื่องตอนหลังๆ นับตั้งแต่ภาคฟรีเซอร์นะครับ ท่านคาลินก็ได้หยุดที่จะแจกถั่วเซียน แต่จะให้เป็นสัดส่วนแทน ให้เป็นจำนวนที่จำกัดแทน เพื่อป้องกันถั่วเซียนหมด หรือในบางทีก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ถั่วเซียนหมดนะครับ เพราะหลังจากที่ยาจิโรเบ้ย้ายเข้ามาเนี่ย ถั่วเซียนก็หมดไปอย่างรวดเร็ว โดยครั้งแรกที่ยาจิโรเบ้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ ก็คือตอนที่ยาจิโรเบ้ได้พบกับท่านคาลิน แล้วก็ตักถั่วเซียนเป็นกำๆเข้าไปในปาก อันดับที่ สิบเอ็ด ใน Dragon Ball จี ที ไม่มีการใช้ถั่วเซียน แม้ว่าหลังๆจะไม่ค่อยมีถั่วเซียน ไม่ว่าจะเป็นถั่วเซียนใกล้หมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ในเรื่อง Dragon Ball ก็จะมีการใช้ถั่วเซียนเสมอ ถึงแม้จะใช้น้อยก็ตาม แต่ใน Dragon Ball จี ที ที่ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลัก ผู้เขียน Dragon Ball จี ที ก็เลือกที่จะไม่ใช้ถั่วเซียนอีกเลย อันดับที่ สิบ ถั่วเซียนรสชาติเหมือนปลาถึงถั่วเซียนจะไม่ได้น่ากินอะไรนะครับ เพราะว่ามองภายนอกก็เหมือนถั่วเขียวเก่าๆ ไม่มีตัวละครตัวไหนเคยพูดถึงกลิ่นของมัน น่าจะเป็นเพราะว่าพวกมันไม่มีกลิ่น แต่ดูเหมือนยาจิโรเบ้จะชอบกินถั่วเซียนเอามากๆ และที่น่าสนใจก็คือ ในตอนสุดท้ายของศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ ยี่สิบสาม ยาจิโรเบ้เองก็ได้อ้างว่าถั่วเซียนมีรสชาติเหมือนปลา แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนการกินน้ำสต๊อกขึ้นฉ่ายนะครับ แต่ที่แน่นอนก็คือถั่วเซียนไม่ใช่อาหารเลิศรสแน่ๆ อันดับที่ เก้า เป็นถั่วดิบไม่ใช่ถั่วสุก สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าความรู้สึกที่กินไปแล้วเหมือนสต๊อกผักขึ้นฉ่ายนะครับ ก็คือถั่วเซียนเป็นถั่วดิบและไม่สามารถปรุงสุกได้ จะต้องกินแบบดิบๆเท่านั้น ทำให้เรามั่นใจว่าไม่มีใครอยากกินถั่วเซียน ถ้าไม่จำเป็นยกเว้นยาจิโรเบ้ อันดับที่ แปด รักษารอยแผลเป็นไม่ได้ ถั่วเซียนขึ้นชื่อเรื่องรักษาบาดแผลอาการบาดเจ็บฟื้นพลังรวมถึงทำให้แขนขาที่ขาดงอกใหม่ได้ ถ้าโกฮังโลกอนาคตนะครับ ได้กินถั่วเซียนก็คงจะดีไม่น้อย แต่ยังไงก็ตามถั่วเซียนไม่สามารถรักษารอยแผลเป็นได้ ดังเช่นหยำฉาเทนชิงฮังเป็นต้น สองคนนี้ล้วนแต่กินถั่วเซียนมาแล้วทั้งนั้น แต่บาดแผลที่เป็นแผลเป็นก็ยังไม่หาย อันดับที่เจ็ด ถั่วเซียนไม่สามารถเติบโตได้ในห้องกาลเวลา ในการปลูกถั่วเซียนนะครับ ท่านคารินจะต้องใช้เวลาในการปลูก ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมไม่ปลูกในห้องกาลเวลาล่ะ เพราะห้องกาลเวลาในวิหารพระเจ้าข้างในจะเป็นอีกมิติหนึ่ง เวลาข้างในก็จะต่างกับข้างนอก โดยหนึ่งปีในห้องกาลเวลาเท่ากับหนึ่งวันภายนอก แต่ปัญหาก็คือในห้องกาลเวลาไม่มีฝนไม่มีแสงแดดรวมถึงมีความชื้นและอากาศหนาวจัดในตอนกลางคืน ด้วยเหตุผลนี้เองนะครับทำให้ไม่สามารถปลูกพืชใดๆในห้องกาลเวลาได้ อันดับที่หก มีขนาดจิ๋ว ถั่วเซียนมีขนาดเล็กมาก ประมาณเท่ากับถั่วลิมานะครับ แต่ถึงขนาดเล็กก็ตาม ถ้าใครได้กินก็จะอิ่มไปถึงสิบวัน ถ้ากินมากกว่าหนึ่งเม็ดในแต่ละครั้งก็จะทำให้คนคนนั้นมีน้ำหนักมากขึ้น จริงๆแล้วถั่วเซียนควรจะใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้ามันมีแคลอรี่มากขนาดนั้น แต่ก็เป็นข้อดีที่ทำให้นักรบแซดพกพาไปได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นไม่สะดุดตา อันดับที่ห้าสามารถรักษาแผลที่เป็นรูได้ เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าถั่วเซียนรักษาแผลได้เกือบทั้งหมด แต่คุณรู้ไหมครับว่าบาดแผลที่ถูกเจาะถูกกระซวกเข้าไปนั้นก็รักษาได้เช่นกัน ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด เพราะหลังจากที่ดอกเตอร์เกโรได้ใช้มือทิ่มทะลุผ่านร่างของหยำฉา และปล่อยให้หยำฉาใกล้ตาย แต่ก็รอดมาได้เพราะถั่วเซียนช่วยรักษารอยแผล และอวัยวะ รวมถึงผิวหนังที่ถูกเจาะได้ และต่อมาในช่วงฟรีเซอร์นะครับ ใน Resurrection F goku ได้รับบาดเจ็บจากแบทลิงเลเซอร์ของซอเบตนะครับ หลังจากที่ถูกยิงที่หน้าอก ซึ่งต่อมาโกคูก็ได้กินถั่วเซียน ร่องรอยอาการบาดเจ็บทั้งหมดรวมถึงรูบนหน้าอกก็หายเป็นปลิดทิ้งไม่ทิ้งรอยแผลใดๆเอาไว้ อันดับที่สี่ สามารถทำให้มือที่ขาดหรือฟันที่หักงอกกลับมาได้ นอกจากถั่วเซียนจะช่วยฟื้นฟูผิวหนังที่ทะลุดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ ถั่วเซียนก็ยังสามารถทำให้แขนขากระดูกและฟันงอกกลับมาได้ใน Dragon Ball Z The History of Trunks โกฮังได้เสียแขนไปข้างหนึ่งหลังจากปกป้องทรังจากการระเบิดพลังของหมายเลข สิบเจ็ด และหมายเลข สิบแปด เพื่อตามหาโกฮังกับทรังที่ซ่อนตัวอยู่ณขนาดนั้น เหลือถั่วเซียนเพียงแค่เม็ดเดียว โกฮังตัดสินใจมอบให้ทรัง ซึ่งต่อมาทรังได้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีถั่วเซียนมากกว่านั้น แขนของโกฮังก็สามารถฟื้นคืนสภาพได้ แต่ตอนนั้นท่านคารินก็ไม่อยู่แล้ว ถั่วเซียนจึงหายไปตลอดกาลเพราะไม่มีใครปลูก และในช่วงภาคจอมมารบูนะครับ วีเดลได้ถูกซูโปโปวิช ลูกน้องของพ่อมดบีบิดี้โจมตีอย่างโหดเหี้ยม ซึ่งในฉบับมังงะนะครับ ก็ดูโหดร้ายและสยดสยองมากกว่าในอนิเมะมาก ด้วยการทุบตีโจมตีของซูโปโปวิชทำให้วีเดลฟันหักไปหลายซี่ แต่หลังจากที่โกฮังให้เธอกินถั่วเซียนแล้วฟันของเธอก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม อันดับที่สามไม่สามารถรักษาอาการป่วยโรคภัยไข้เจ็บได้ ในช่วงการต่อสู้กับหมายเลขสิบเก้านะครับ โกคูก็เริ่ม suffer จากไวรัสนะครับ ที่ทำให้เป็นโรคหัวใจ ซึ่งโกคูเนี่ยก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา จนเกิดเนื้อเรื่องไทม์ไลน์ในโลกอนาคตของทรังค์ต้องขอบคุณบลูมาที่สร้าง time machine และนำยารักษาโรคหัวใจจากอนาคตมาให้โกคูทำให้โกคูฟื้นจากโรคหัวใจแล้วก็เกิดเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันไปจนถึง ดราก้อนบอล ซุปเปอร์ แน่นอนนะครับทุกอย่างก็ย่อมมีขีดจำกัด ถั่วเซียนเองก็เช่นกัน ถั่วเซียนไม่สามารถรักษาโรคติดเชื้อหรือโรคทั่วไปได้ ถึงแม้จะรักษาอาการบาดเจ็บและฟื้นพลังได้ก็ตาม อันดับที่สอง แม้แต่เทพเจ้าก็ยังไม่รู้จักถั่วเซียน ในมังงะ ดราก้อนบอล ซุปเปอร์ นะครับ ก็ได้มีเหตุการณ์ที่โกวาสได้เผชิญหน้ากับโกคูแบล็กและบอกให้อดีตลูกศิษย์หรือซามาสเลิกทำชั่ว แต่โกคูแบล็กก็ได้ถือโอกาสแทงโกวาสก่อนที่โกวาสจะตาย โกคูได้ให้ถั่วเซียนกับโกวาสทำให้โกวาสฟื้นขึ้น ไคโอชินเท่าได้กล่าวว่าเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีของแบบนี้อยู่จริง และผมก็คิดว่ามันตลกนะครับที่เทพผู้เฝ้าดูทุกชีวิตในจักรวาลที่สิบมานานหลายศตวรรษ ยังประหลาดใจกับถั่วเซียนเม็ดเล็กๆที่มาจากดาวโลก ถึงกับทำให้เขาพูดไม่ออกเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง เกิดเอฟเฟกต์ขึ้นทันทีหลังที่กินถั่วเซียน เมื่อคุณเคี้ยวและกลืนถั่วเซียน เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วินาทีแผลของตัวละครจะหายเป็นปลิดทิ้ง รวมถึงพลังงานกลับคืนมา เราเคยเห็นนักสู้อย่างโกคูและคูริลิน บีเดล เกือบจะตายมาแล้ว แต่หลังจากกินถั่วเซียน ร่างกายของพวกเขาก็ฟื้นฟูหายเป็นปลิดทิ้งไม่เหลือร่องรอยบาดเจ็บใดๆ ขนาดยาทั่วไปยังต้องใช้เวลาเกือบ สามสิบ นาทีนะครับในการดูดซึม ส่วนอาหารก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะย่อย เนื่องจากต้องผ่านอวัยวะหลายๆส่วน จึงเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าแค่ถั่วเพียงเม็ดเดียวสามารถเห็นผลได้ทันตา สำหรับ สิบห้า เรื่องที่น่าสนใจของถั่วเซียนได้จบลงแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ Danny สวัสดีครับ